ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GIVI Point Thailand นะครับผมวันนี้เราก็มาแนะนำช็อปกันนะครับเริ่มต้นเลยก็คือช็อปของเราเนี่ยอยู่ที่ถนนพระราม3นะครับเลยซอยพระราม3 39มานิดนึงหรือว่าเขาเรียกว่าแยกสาธุประดิษฐ์นะครับเลยตรงมาเนี่ยถ้ามาจากฝั่งธนเนี่ยก็คือเลยแยกสาธุมาประมาณ200เมตรครับอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากฝั่งพระราม9เนี่ยครับต้องกลับรถทางแยกสาธุประดิษฐ์นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่า GIVI Point จะมีอะไรให้ลูกค้าดูบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือครับเป็นตัวกล่อง GIVI Asia นะครับก็เป็นกล่อง GIVI ที่เอาไว้สำหรับรถสกูตเตอร์นะครับตั้งแต่ขนาด100 cc ขึ้นไปนะครับจนถึง400 cc หรือว่าใหญ่กว่านั้นนะครับ ตัวกล่องเนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่พันกว่าบาทเนี่ยครับไปถึงประมาณ 4-5 พันอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวพื้นฐานตัว GIVI Asia เนี่ยจะมีฐานผลิตที่มาเลเซียครับ ตัวนี้ก็จะมีกล่องทั้งใส่หมวกใบเดียวหมวก2ใบนะครับแล้วก็มีหลากหลายสไตล์ให้ลูกค้าเลือกนะครับแต่วันนี้เรามาเน้นเป็นบางรุ่นแล้วกันครับให้ดูนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งทางขวามือเนี่ยก็เป็นตัวหมวกกันน็อก MT นะครับก็จะอยู่ในช็อปของ BIKEMATE นะครับก็จะอยู่ในที่เดียวกัน ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นตัว service นะครับก็คือจะมีห้อง service ที่อยู่ในห้องแอร์เลยนะครับลูกค้าสามารถขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็นั่งชมการติดตั้งของรถตัวเองได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวฝั่งถุงมือไฟนะครับเรามีถุงมือไฟแผงเล็กๆอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ชั้น2เนี่ยจะมีถุงมือไฟแผงใหญ่ด้วยนะครับ ข้อดีของถุงมือไฟเนี่ยก็คือเป็นถุงมือที่พอดีมือมากๆนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ฟังก์ชันหลายๆอย่างแล้วก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับไซส์ก็ค่อนข้างถี่แล้วก็พอดีกับมือคนใช้งานได้เยอะเลยเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกล่อง GIVI อิตาลีครับ GIVI อิตาลีนะครับจะเป็นตัว GIVI ที่ฐานผลิตที่ประเทศอิตาลีเลยนะครับผมจะมีกล่องเป็นส่วนใหญ่เป็น big scooter จนถึงรถ adventure นะครับ จะมีทั้งกล่องพลาสติกและกล่องอลูมิเนียมนะครับให้เลือกหลายอย่างเลยตั้งแต่ใส่หมวกใบเดียวใส่หมวก2ใบนะครับรวมทั้งกล่องข้างด้วยนะครับส่วนกระเป๋าโซนนี้เนี่ยก็เป็นกระเป๋าโซน soft bag นะครับ soft bag ก็เป็นพวกกระเป๋าถังกระเป๋าข้างนะครับแล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระด้านหลังด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมี shield กันลมนะครับแล้วก็มีอ c เซสซอรี่หลายๆอย่างของ GIVI ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าคนเสื้อกันฝนนะครับแล้วก็มีรองเท้ากันฝนด้วยนะครับผม อย่างที่แนะนำกันไปเมื่อกี้นะครับก็คือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเหล็ก กันล้มต่างๆนะครับ rack ท้ายต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยซึ่งทาง GIVI Point หรือว่า BikeMate เนี่ยก็คือมีไว้ประมาณ 90% ของรถตลาดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ตัวปัจจุบันอะไรเงี้ยครับมีหมดเลยนอกนี้ก็มีผ้าบัฟนะครับหรือว่าแหวนล็อกถังต่างๆที่สามารถใส่กับรถได้ค่อนข้าง ครบถ้วนเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีชั้น2นะครับชั้น 2 ก็แบบที่เคยแจ้งไว้ก็คือเป็นถุงมือ 5 แล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระเล็กๆน้อยๆอยู่ด้านบนนะครับยังไงเดี๋ยวลองดูขึ้นมาดูแล้วก็แวะชมกันได้นะครับ ไงฝากลูกเพจทุกคนนะครับ ติดตามได้ 3 ช่องทางนะครับ ก็คือออนไลน์เนี่ย Facebook ก็จะเป็น GIVI Point Bangkok นะครับ แล้วก็มี GIVI Thailand แล้วก็ถ้าเป็นช็อปออนไลน์เนี่ยชื่อว่าช็อป BIKEMATE นะครับ ฝากติดตาม3ช่องทางนี้นะครับ แล้วก็ตาม ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือว่าโปรโมชั่นดีๆ ได้ทาง3ช่องทางนี้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ